สวัสดีทักทาย FC ช่องปกรณ์ ภักดีธรรม สวัสดีทักทายเพื่อนพ้องน้องพี่ สมาชิกพรรคเพื่อไทยมวลชนคนเสื้อแดงที่รักและศรัทธาในคุณทักษิณชินวัตรทุกท่านนะครับ แล้วก็ตามลุ้นตามเชียร์ให้ดร.ยศนันท์วงศ์สวัสดิ์ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 33 ของประเทศไทยนะครับทุกท่านครับ ผมห่างหายไปนานนะครับ ก็ต้องเรียนตามตรงครับว่าไม่สบายแล้วก็ป่วยหนักมากนะครับเพิ่งฟื้นขึ้นมานะครับเพิ่งฟื้นไข้ขึ้นมาอาจจะฟังเสียงผมไปด้วยว่าอาจจะมีเสียงอาจจะเหนื่อยๆหอบๆนะครับร่างกายตอนนี้ยังไม่เต็มร้อยนะครับแต่ก็จะมาทำคลิปให้ทุกท่านได้รับฟังแล้วก็นะฮะแสดงความเห็นร่วมกันไปนะครับทุกท่านครับนะโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วก็เป็นการทำเก็บสถิติรายจังหวัดครั้งนี้ของผมเนี่ยก็จะเป็นการเก็บรวมทั้งหมดทั้งประเทศนะฮะทั่วทั้งประเทศเนี่ยเป็นโพลสุดท้ายแล้วหรือเขาเรียกว่าเป็นการเก็บสถิติครั้งสุดท้ายแล้วนะครับแล้วหลังจากนี้ไปจนถึงวันที่ 7 กุมภาเนี่ยก่อนมีการเลือกตั้งเราก็อาจจะสรุปเป็นรายจังหวัดนะครับหรืออาจจะมีการจับนะฮะ ผู้สมัครแต่ละรายเนี่ยมาชนกันดูว่านะครับใครเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเบียดชนะในแต่ละเขตแต่ละเขตนะครับก็พยายามจะทำให้ได้มากที่สุดนะครับทุกท่านฟังเสียงผมไปด้วยก็อาจจะเห็นว่าเสียงมันอาจจะหอบๆดูเหนื่อยนะครับก็เหนื่อยจริงๆครับเพิ่งฟื้นไข้จริงๆนะครับแต่ก็ตามสัญญาครับจะมานะครับพูดคุยกับทุกท่านแล้วก็มาสรุปรวมให้ทุกท่านได้ฟังไปด้วยกันนะครับว่ามีจังหวัดไหนมีความเคลื่อนไหวมีความคืบหน้าเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดกันบ้างนะครับโอเค มาดูกันครับที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ เชียงใหม่เพื่อไทย6ที่นั่งครับภูมิใจไทย1ที่นั่ง พรรคประชาชน2ที่นั่ง กล้าธรรม1ที่นั่งครับ จังหวัดเชียงรายเพื่อไทย6ที่นั่ง พรรคประชาชน1ที่นั่งครับ จังหวัดลำปาง เพื่อไทย3ที่นั่ง พรรคภูมิใจไทย1ที่นั่งครับ จังหวัดพะเยาพรรคกล้าธรรม3ที่นั่งครับ จังหวัด น่านนะครับเพื่อไทย3ที่นั่งครับ จังหวัดแพร่เพื่อไทย3ที่นั่ง จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเพื่อไทย3ที่นั่งครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนภูมิใจไทย1ที่นั่ง กล้าธรรม1ที่นั่ง จังหวัดลำพูนเพื่อไทย2ที่นั่งครับ จังหวัดสุโขทัยเพื่อไทย4ที่นั่ง จังหวัดกำแพงเพชรเพื่อไทย3ที่นั่งกล้าธรรม1ที่นั่ง จังหวัดพิจิตรภูมิใจไทย3ที่นั่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ภูมิใจไทย6ที่นั่ง จังหวัดนครสวรรค์เพื่อไทย1ที่นั่งภูมิใจไทย3ที่นั่ง พรรคประชาชน1ที่นั่ง จังหวัดพิษณุโลกเพื่อไทย3ที่นั่ง ภูมิใจไทย1ที่นั่งพรรคประชาชน1ที่นั่ง จังหวัดตากพรรคประชาชน1ที่นั่ง กล้าธรรม1ที่นั่งพรรคประชาธิปัตย์1ที่นั่งนะครับ ก็มาสรุปรวมของภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือทั้งตอนล่างตอนบนนะครับ รวมทั้งสิ้น 16 จังหวัด 67 ที่นั่ง เพื่อไทยจะได้ทั้งหมด 37 ที่นั่ง ภูมิใจไทย 16 ที่นั่ง พรรคประชาชน 6 ที่นั่ง พรรคกล้าธรรม 7 ที่นั่ง พรรคประชาธิปัตย์ 1 ที่นั่ง รวมทั้งสิ้น 67 ที่นั่งครับ เราไปที่ภาคอีสานกันต่อเลยนะครับ ภาคอีสานนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เพื่อไทย 4 ที่นั่ง ภูมิใจไทย 2 ที่นั่งครับ จังหวัดขอนแก่น เพื่อไทย 7 ที่นั่ง ภูมิใจไทย 3 ที่นั่ง พรรคประชาชน 1 ที่นั่ง จังหวัดชัยภูมิ เพื่อไทย 3 ที่นั่ง ภูมิใจไทย 3 ที่นั่ง พรรคกล้าธรรม 1 ที่นั่งครับ จังหวัดนครพนม เพื่อไทย 2 ที่นั่ง ภูมิใจไทย 2 ที่นั่ง จังหวัดนครราชสีมา เพื่อไทย 14 ที่นั่ง ภูมิใจไทย 1 ที่นั่ง พรรคประชาชน 1 ที่นั่ง จังหวัดบึงกาฬ เพื่อไทย 1 ที่นั่ง ภูมิใจไทย 2 ที่นั่ง จังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อไทย 1 ที่นั่ง ภูมิใจไทย 9 ที่นั่ง จังหวัดมหาสารคาม เพื่อไทย 6 ที่นั่ง จังหวัดมุกดาหาร ภูมิใจไทย 1 ที่นั่ง กล้าธรรม 1 ที่นั่ง จังหวัดยโสธร เพื่อไทย 1 ที่นั่ง ภูมิใจไทย 2 ที่นั่ง จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อไทย 5 ที่นั่ง ภูมิใจไทย 2 ที่นั่ง กล้าธรรม 1 ที่นั่ง จังหวัดเลย เพื่อไทย 3 ที่นั่ง ภูมิใจไทย 1 ที่นั่ง จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อไทย 5 ที่นั่ง ภูมิใจไทย 3 ที่นั่ง กล้าธรรม 1 ที่นั่ง จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อไทย 5 ที่นั่ง กล้าธรรม 1 ที่นั่ง พรรคอื่นๆ 1 ที่นั่ง จังหวัดสุรินทร์ เพื่อไทย 3 ที่นั่ง ภูมิใจไทย 5 ที่นั่ง จังหวัดหนองคาย เพื่อไทย 2 ที่นั่ง กล้าธรรม 1 ที่นั่งนะครับ ไปกันต่อนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพูเพื่อไทย 2 ที่นั่ง กล้าธรรม 1 ที่นั่ง จังหวัดอำนาจเจริญ ภูมิใจไทย 2 ที่นั่ง จังหวัดอุดรธานีเพื่อไทย 7 ที่นั่ง ภูมิใจไทย 1 ที่นั่ง พรรคประชาชน 1 ที่นั่ง แล้วก็พรรคอื่นๆ 1 ที่นั่งนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อไทย5ที่นั่งภูมิใจไทย4ที่นั่งพรรคประชาชน1ที่นั่งพรรคอื่นๆ1ที่นั่งครับ รวมที่ภาคอีสานทั้งสิ้น20จังหวัด133ที่นั่งนะครับเพื่อไทยจะได้76ที่นั่งภูมิใจไทย43ที่นั่งพรรคประชาชน4ที่นั่งพรรคกล้าธรรม7ที่นั่ง พรรคอื่นๆ3ที่นั่งนะครับก็รวมทั้งสิ้น133ที่นั่งนะครับมาดูที่กรุงเทพปริมณฑลครับ นะครับมีทั้งสิ้นก็คือ4จังหวัดนะครับก็เอาที่กรุงเทพก่อนนะครับเพื่อไทย11ที่นั่งครับ ภูมิใจไทยนะครับ1ที่นั่งพรรคประชาชน13ที่นั่ง พรรคประชาธิปัตย์8ที่นั่ง สมุทรปราการนะครับเป็นโพลเดียวนะครับที่ผมอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับแต่ผมยังยืนยันนะครับว่าสมุทรปราการเพื่อไทยจะได้7ที่นั่งพรรคประชาชนจะได้1ที่นั่งครับ นนทบุรีเพื่อไทย2ที่นั่งภูมิใจไทย2ที่นั่ง พรรคประชาชน4ที่นั่ง ปทุมธานีเพื่อไทย2ที่นั่ง ภูมิใจไทย4ที่นั่ง พรรคประชาชน1ที่นั่ง พรรคกล้าธรรม1ที่นั่งครับ รวมนะครับที่กทมนะครับมีทั้งสิ้นกทมและปริมณฑลเนี่ยมีทั้งสิ้น4จังหวัด57ที่นั่งนะครับเพื่อไทยจะได้22ที่นั่ง ภูมิใจไทย7ที่นั่ง พรรคประชาชน19ที่นั่ง พรรคประชาธิปัตย์8ที่นั่งพรรคกล้าธรรม1ที่นั่งรวมทั้งสิ้น57ที่นั่งนะครับ ไปที่ภาคใต้ครับทุกท่านครับ ภาคใต้จังหวัดชุมพรครับภูมิใจไทย2ที่นั่งพรรคประชาธิปัตย์1ที่นั่งครับ จังหวัดนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับภูมิใจไทย3ที่นั่งนะครับพรรคกล้าธรรม3ที่นั่งพรรคประชาธิปัตย์3ที่นั่งครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีภูมิใจไทย3ที่นั่ง กล้าธรรม1ที่นั่งพรรคประชาธิปัตย์3ที่นั่งครับ จังหวัดพัทลุงผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับเพื่อไทยในเขตที่2พัทลุงเนี่ยจะได้เก้าอี้ในเขตนี้ไปนะครับเพื่อไทย1ที่นั่งครับภูมิใจไทย1ที่นั่งกล้าธรรม1ที่นั่งแบ่งไปเขตละนะครับเขตละ1ที่นั่งนะครับสำหรับ3พรรคนะครับในจังหวัดพัทลุงครับ จังหวัดสงขลาครับภูมิใจไทย4ที่นั่งกล้าธรรม2ที่นั่งพรรคประชาธิปัตย์3ที่นั่งครับ จังหวัดปัตตานีภูมิใจไทย2ที่นั่งพรรคประชาชาติ2ที่นั่งพรรคกล้าธรรม1ที่นั่งครับ จังหวัดยะลานะครับภูมิใจไทย1ที่นั่งพรรคประชาชาติ1ที่นั่งพรรคประชาธิปัตย์1ที่นั่ง จังหวัดนราธิวาสภูมิใจไทย1ที่นั่งประชาชาติ2ที่นั่ง กล้าธรรม1ที่นั่งประชาธิปัตย์1ที่นั่งครับ จังหวัดระนองครับภูมิใจไทย1ที่นั่ง จังหวัดพังงาภูมิใจไทย2ที่นั่ง จังหวัดภูเก็ตภูมิใจไทย1ที่นั่งพรรคประชาชน1ที่นั่งพรรคประชาธิปัตย์1ที่นั่ง จังหวัดกระบี่นะครับภูมิใจไทย2ที่นั่งประชาธิปัตย์1ที่นั่ง จังหวัดตรังภูมิใจไทย2ที่นั่ง กล้าธรรม1ที่นั่ง พรรคประชาธิปัตย์1ที่นั่ง จังหวัดสตูลภูมิใจไทย2ที่นั่ง รวมภาคใต้มีทั้งสิ้น14จังหวัด59ที่นั่งนะครับเพื่อไทยจะได้1ที่นั่งในจังหวัดนะครับพัทลุงเขต2ครับ ภูมิใจไทย27ที่นั่ง พรรคประชาชน1ที่นั่ง พรรคประชาธิปัตย์15ที่นั่ง พรรคกล้าธรรม10ที่นั่ง พรรคประชาชาติ5ที่นั่งรวมทั้งสิ้น59ที่นั่งนะครับเรามาที่ภาคกลางกันบ้างนะครับจังหวัดอยุธยานะครับภูมิใจไทย5ที่นั่งครับ จังหวัดสระบุรีเพื่อไทย2ที่นั่งภูมิใจไทย2ที่นั่งครับ จังหวัดลพบุรีเพื่อไทย2ที่นั่งภูมิใจไทย3ที่นั่ง จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดอ่างทองก่อนนะครับเอาจังหวัดอ่างทองก่อนนะครับภูมิใจไทย2ที่นั่งครับ จังหวัดชัยนาทนะครับเพื่อไทย1ที่นั่งภูมิใจไทย1ที่นั่งนะครับ จังหวัดนครนายกนะครับเพื่อไทยไม่ได้นะครับจังหวัดนี้เพราะว่าจากตามที่เราทราบนะครับมีปัญหาเรื่องตัวผู้สมัครนะครับภูมิใจไทย2ที่นั่งครับ จังหวัดสมุทรสาครนะฮะจังหวัดสมุทรสาครนะครับเพื่อไทย1ที่นั่งพรรคประชาชน3ที่นั่งครับ จังหวัดสมุทรสงครามพรรคประชาชน1ที่นั่งครับ จังหวัดนครปฐมภูมิใจไทย4ที่นั่งพรรคประชาชน1ที่นั่งพรรคประชาธิปัตย์1ที่นั่งครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับภูมิใจไทย2ที่นั่งครับ จังหวัดนะฮะสิงห์บุรีตอนแรกที่ผมมองว่าจะเป็นทีเด็ดของพรรคเพื่อไทยนะครับแต่มองแล้วนะฮะกระแสตอนนี้ไม่กระเตื้องขึ้นมาเลยนะครับทำให้น่าจะเป็นแชมป์เก่าก็คือพลังประชารัฐแต่ปัจจุบันนี้ย้ายไปสังกัดพรรครักชาตินะครับก็น่าจะได้ในเขตนี้นะครับพรรครักชาติ1ที่นั่งครับ จังหวัดกาญจนบุรีเพื่อไทย4ที่นั่ง ภูมิใจไทย1ที่นั่งครับ จังหวัดนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ภูมิใจไทย1ที่นั่งนะครับ กล้าธรรม2ที่นั่งครับจังหวัดเพชรบุรีภูมิใจไทย1ที่นั่งประชาธิปัตย์2ที่นั่งครับ จังหวัดราชบุรีนะครับภูมิใจไทย3ที่นั่งกล้าธรรม1ที่นั่งพรรคประชาธิปัตย์1ที่นั่งครับภาคกลางมีทั้งสิ้น16จังหวัดนะครับ55ที่นั่งนะครับเพื่อไทยจะได้11ที่นั่งครับภูมิใจไทย31ที่นั่ง พรรคประชาชน5ที่นั่ง พรรคประชาธิปัตย์4ที่นั่ง พรรคกล้าธรรม3ที่นั่ง พรรคอื่นๆเนี่ยนะครับพรรคอื่นๆก็คือพรรครักชาตินะครับ1ที่นั่งรวมทั้งสิ้น55ที่นั่งนะครับไปที่ภาคตะวันออกนะครับชลบุรีครับเพื่อไทย1ที่นั่งภูมิใจไทย5ที่นั่ง พรรคประชาชน4ที่นั่ง จังหวัดระยอง ภูมิใจไทย1ที่นั่งพรรคประชาชน1ที่นั่ง3ที่นั่งนะครับพรรคประชาธิปัตย์1ที่นั่งครับจังหวัดตราดพรรคประชาชน1ที่นั่งครับ จังหวัดปราจีนบุรีพรรคภูมิใจไทย3ที่นั่งครับ จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อไทย3ที่นั่งกล้าธรรม1ที่นั่ง จังหวัดจันทบุรีนะครับพรรคประชาชน3ที่นั่งครับ จังหวัดสระแก้วเพื่อไทย1ที่นั่งครับแล้วก็พรรคพลังประชารัฐ2ที่นั่งครับ สรุปรวมภาคตะวันออกมีทั้งสิ้น7จังหวัด29ที่นั่งนะครับเพื่อไทยจะได้ไปทั้งสิ้น5ที่นั่ง ภูมิใจไทย9ที่นั่งครับพรรคประชาชน11ที่นั่ง พรรคประชาธิปัตย์1ที่นั่ง พรรคกล้าธรรม1ที่นั่ง พรรคพลังประชารัฐ2ที่นั่งรวมทั้งสิ้น29ที่นั่งนะครับ ทีนี้ก็มารวมกันนะครับนะฮะสสแบบแบ่งเขตทั่วประเทศ77จังหวัดนะครับรวมทั้งสิ้น400ที่นั่งนะครับเพื่อไทยจะได้ไปทั้งสิ้น152ที่นั่งครับ พรรคอื่น6ที่นั่งครับ พรรคภูมิใจไทย133ที่นั่งครับพรรคประชาชน46ที่นั่ง พรรคประชาธิปัตย์29ที่นั่ง พรรคกล้าธรรม29ที่นั่ง พรรคประชาชาติ5ที่นั่งรวมทั้งสิ้น400ที่นั่งนะครับทีนี้มาดูแบบนะฮะปาร์ตี้ลิสต์นะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับทุกท่านผมขอสรุปรวมตามกระแสแล้วก็ตามคะแนนความนิยมแล้วก็ขอออกมาเป็นในตัวตนแบบตัวผมแบบนี้แหละครับนะครับก็คือพรรคเพื่อไทยนะครับปาร์ตี้ลิสต์นะครับจะได้26ที่นั่งครับ พรรคอื่นๆนะครับ15ที่นั่งครับพรรคภูมิใจไทย17ที่นั่งครับพรรคประชาชน30ที่นั่ง พรรคประชาธิปัตย์10ที่นั่ง พรรคกล้าธรรม1ที่นั่ง พรรคประชาชาติ1ที่นั่งรวมทั้งสิ้น100ที่นั่งนะครับทีนี้เรามารวมครับแบบเขตแล้วก็ปาร์ตี้ลิสต์รวมกันนะครับพรรคเพื่อนะฮะก็ทั้งหมด77จังหวัด500ที่นั่งนะครับพรรคเพื่อไทยก็ยังมาเป็นอันดับ1นะครับเพื่อไทย178ที่นั่งครับพรรคอื่นๆ21ที่นั่ง ภูมิใจไทย150ที่นั่ง พรรคประชาชน76ที่นั่ง พรรคประชาธิปัตย์39ที่นั่ง พรรคกล้าธรรม 30 ที่นั่ง พรรคประชาชาติ 6 ที่นั่ง รวมทั้งสิ้น 500 ที่นั่งนะครับ ทีนี้เราก็ได้มาเห็นหน้าตารัฐบาลคร่าวๆแล้ว ผมก็จะทำมาเป็น 2 สูตรแล้วกันนะครับ แต่ท่านอยากจะได้สูตรไหนสูตรอะไรยังไงมาแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่าอยากได้สูตรแบบนี้อยากได้แบบนี้อยากได้แบบนี้บอกกันนะฮะสูตรที่1นะครับรัฐบาลยศชนันสูตร1นะครับเพื่อไทย 178 ที่นั่ง บวกกับภูมิใจไทย 150 ที่นั่ง บวกพรรคประชาชาติ 6 ที่นั่ง รวมเป็นทั้งสิ้น 334 เสียงหรือ 334 ที่นั่ง ก็ถือว่าเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพในได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ สูตรนี้ท่านชอบไหม ชอบก็มาบอกกันนะครับ หรือไม่อยากได้สูตรนี้ก็มาบอกกัน เดี๋ยวผมไปทำสูตรที่2ให้หน่อยนะครับ รัฐบาลยศชนันสูตรที่2ครับ เพื่อไทย 178 ที่นั่ง พรรคประชาชน 76 ที่นั่ง พรรคประชาธิปัตย์ 39 ที่นั่ง พรรคประชาชาติ 6 ที่นั่ง รวมเสียงแล้วก็ได้ประมาณ 299 เสียงหรือ 299 ที่นั่งนะครับ อาจจะมีพรรคเล็กพรรคน้อยมาบวกอีกก็อาจจะเป็น 300 นิดๆก็ได้ ชอบสูตรนี้ไหมนะครับ ก็พยายามจะทำมาให้ได้สัก 2 สูตรแล้วกันนะครับ สูตรอื่นมันเขาเรียกว่าข้อกำหนดมันเยอะครับนะ มีประชาธิปัตย์ต้องไม่มีกล้าธรรมแบบนั้นแบบนี้มันเยอะไปหมดแล้วครับ ก็มีพรรคประชาชนก็ต้องไม่มีอนุทินอะไรเงี้ยมันก็จะรวมๆกันไป ดังนั้นชอบสูตรรัฐบาลยศชนัน1หรือยศชนัน2ก็ตัดสินใจเอาเองนะครับ ทุกท่านครับ ก็รวบรวมมาให้ดูนะครับ วันนี้ก็จะลงคลิปนี้ให้ฟังช่วยกันด้วยนะครับ ใครเข้ามาเจอโฆษณา อย่าข้ามโฆษณาดูโฆษณากันให้ด้วยนะครับ ผมเองพูดไปก็นะฮะมันก็อาจจะหายใจไม่ค่อยสะดวกนะครับ ยังไม่ฟื้นไข้ดีเลยนะครับ แล้วก็นั่นแหละครับ ร่างกายก็ตอนนี้ก็จะต้องพักฟื้น แล้วก็อาจจะทำคลิปวันละคลิป2คลิปต่อจากนี้ไปนะครับ ก็จะทำทุกวันทุกวันก็เข้ามาช่วยสนับสนุนนะครับ เพื่อให้ช่องสามารถเดินหน้าต่อไปได้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับ 8 กุมภาเข้าคูหานะครับสสพรรคเพื่อไทยเราก็ไปนะฮะให้กำลังใจโดยการกาเบอร์ของผู้สมัครในเขตนั้นๆนะครับ ส่วนพรรคเพื่อไทยเราจำได้อยู่แล้วครับเลข9นะครับก้าวไปสู่ในสิ่งที่ดีขึ้นต่อไปนะครับ เลข9พรรคเพื่อไทยอย่าลืมนะครับ ทุกท่านครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ ที่ฟังคลิปนี้จนจบคลิปและเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ